สวัสดีครับ ผม KimmYKuNG นะฮะวันนี้ผมจะมาท้าประลองนะครับกับ IceBucketChallenge Thailand นะครับที่ตอนนี้นี่ถือว่าเป็นกระแสนิยมเลยทีเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าเราทำนะฮะเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ที่สำคัญนะฮะยังได้บุญอีกด้วยนะครับผมก็จะส่งต่อและท้าต่อไปถึงคุณนะฮะสามคนต่อไปนี้ที่ผมจะท้าพวกคุณนะฮะหนึ่ง ออยลอเบเกอร์สองคุณพัด Pat Rising และสาม คุณลีพุงลุงพีของเรานั่นเองนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะทำตามต่อจากผมให้ได้นะครับผมเอาละ ไป หนึ่ง สอง สาม ต้องลองโอ้ยหนาว